หลังจากให้อาหารตอนกลางวันแล้ว กลางคืนมาเบิ่งปูกินอาหารบาด กำลังออกมา ทยอยกันออกมากินข้าวแล้ว มีแต่แม่พันธุ์กับพ่อพันธุ์โตงามๆเลย ข้าวสวยสามกอง นี่มีร่องรอยการถืกกินแล้วนี่ เบิดไปเคิ่งกองแล้ว ซุมโตน้อยสงสัยเข้าท่อเบิดแล้ว บ่อพัก ปะไว้จักหน่อยให้ผสมพันธุ์กัน ผสมพันธุ์กันตั้งท้องแล้ว จั่งสิย้ายมาบ่อเลี้ยง บ่อเลี้ยงยังบ่เฮ็ด บ่อเลี้ยงสิตั้งตรงนี้แหละ สิหามาใส่เรื่อยๆ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ พักไว้ซะก่อน อย่างคักเลยบาด